ไอ้สีลองเล่าอันที่ว่าตะวาที่เหตุการณ์ตะวาไอ้สีอยู่เล่นในอย่างคณะอย่างขอให้เล่า
เอ่อคณะหนองสีแจงศิลป์เล่นนั้นเอ่อระนาดก้อง
อืม ต่อไปและเล่าเรื่องคณะที่เล่นตั้งแต่กี่โมงไปถึงกี่โมงครับ
เล่นเก้าโมง
อืม
แล้วก็ไปถึงสิบแล้วก็สาธุกอกเล่นแหม
อืม
เปลี่ยนกันคนยกคนละสองชั่วโมง
ครับ
คนละชั่วโมง
คณะที่เล่นนะก็มีทางเจ้าหน้าที่
เออทาง อนามัยเปิ้นมาตัวละหมออนามัยเปิ้นมาตัว
ครับ
มาตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม แล้วก็เปิ้นขึ้นมืออู้
เออเปิ้นมาโอ้มาแนะนำนะครับว่าเปิ้นบ่อยากให้เล่น แต่อย่าเล่นก็เล่นตึกบ่ายโมง
อ่า
บ่ายโมงแล้วเพิ่นขอยุติยกเลิก
ตอนนั้นมีอะไรอย่างครับหมู่คนที่มาร่วมนั่นน่ะเปิ้น
มันก็
บ่พอใจอย่างเราว่าอย่างไรพ่อ
เออบ่มีเพราะว่าคือความร่วมมือจะดีอะพอเจ้าหน้าที่เพิ่นแนะนำนั่นหรอ
อืม มันเป็น อ๋อมันเป็นงานอะไรอย่างอะครับ
งานฟ้อนเจ้าทรง
เอาทรงอะ
เออเจ้าทรง
อ๋อที่บ้านอะไรอย่างอะ
มันเป็นบ้านศาลาหนองสะเหลี่ยม
อ๋อ
บ้านศาลาหนองสะเหลี่ยม
จากนั้น อืม เปิ้นเปิ้นอะไรอย่างอันแก้บนกะผมแจ้กะว่าประจำปี
เปิ้นคล้ายว่าเป็นประเพณีของเปิ้นอ่ะ
อ๋อ
เป็นยกขันครูเปิ้น
ครับ
ขันครูประเพณียกขันครู
อืมแล้วก็ หยุดตามนั้นก็บ่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
เออบ่มีมีเหตุการณ์เพราะว่าเปิ้นเจ้าหน้าที่เปิ้นมาสั่งขอเออยกเลิกก่อน เพราะมันบ่อยากให้แพร่เชื้อไป
อืม ครับ